สวัสดีครับทุกคน บ้านข้างหลังผมเนี่ยทำบ้านเช่าหรือว่า ค้าขายกันดีครับ นี่ทรงอย่างนี้เลย ประมาณห้าห้องนะครับนี่ แปลงนี้อยู่ที่ตำบลรางสาลี่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีโฉนดครุฑแดงด้วยนาหนึ่งไร่ สามงานสี่สิบตารางวาสองโฉนดนะครับ รวมแล้วหนึ่งไร่สามงานสี่สิบตารางวา เจ้าของบอกขายอยู่ที่สองล้านหกแสนบาทนะครับ นี่หลังนี้เลย ส่วนเส้นนี้นะ นี่ครับ เป็นทางหลวงแผ่นดินไปเซเว่นนะครับ ห่างจากเซเว่นลำขุนไทยวัดลำขุนไทยเนี่ยครับ ประมาณสองกิโลเอง มีเพื่อนบ้านนะ เพื่อนบ้านเต็มหมดเลยนะครับ นี่เพื่อนบ้านทางนั้นเลย นี่นี่ก็เพื่อนบ้านตรงข้ามกับ ที่ดินที่ผมจะขายนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูทางนี้ ทางนี้ไปอำเภอท่าม่วงนะครับ ห่างจากอำเภอท่าม่วงอ่ะประมาณสิบสี่กิโล และท่านี้ก็มีเพื่อนบ้านนะ นี่เพื่อนบ้านทางนั้นเลย กรุงเทพเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลครับ ไป เดี๋ยวผมกลับกล้องเข้าไปดูด้านในกันว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไง นี่หน้ากว้างเนี่ยจากถังขยะเนี่ย ทางซ้ายมือวาดตามถนนหลวงไปเนี่ยครับ ไปถึงตรงป้ายนู่นเนี่ยหน้ากว้างประมาณสามสิบลึกซ้ายขวาเนี่ยประมาณห้าสิบห้านะครับ บ้านหลังนี้นะครับ มันเหมือนห้องแถวเราสามารถมากั้นกลาง เพิ่มธุรกิจเราได้นะครับนี่ กั้นเป็นล็อกเป็นล็อกได้เลยนะครับ แต่ว่าเจ้าของเก่าอ่ะเขาสร้างเพื่อการค้าขายนี่เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน ว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ให้ดูกว้างๆดูโล่งๆก่อนนะครับ ข้างบนเป็น ฝ้าแขวนนะครับ ประตูม้วนทั้งหมดเลยอ๋อช่องแรกนู่น ด้านขวามือถ้าเราหันหน้าเข้าแปลงที่ดินนะครับ อ่าเป็นประตูบานเลื่อน หน้าถนนเนี่ย มันเป็นทิศเหนือนะครับ ท้ายแปลงที่ดินเป็นทิศใต้ ดูตรงนี้ เขาก็จะมีซอกเล็กๆตรงนี้นะครับ เพราะมันเป็นประตูเลื่อนอย่างนี้ครับ อยู่ด้านขวามือของของบ้านนะครับ ตรงนี้ที่เป็นห้องกระจกเนี่ยนะ เป็นห้องนอนนะครับ เป็นห้องนอนยาวเข้าไปยันข้างในเลยนู่นครับ เนี่ยกำแพงไปยันห้องครัวเลยนะครับ ทางเข้า ห้องนอนก็คือเข้าตรงนี้นะครับ หลังเนี้ย มีสองห้องนอนนะครับ แล้วก็ปูกระเบื้องไว้ครึ่งหลัง ซ้ายมือ เป็นห้องนอนนะครับ เป็นห้องนอนขนาดใช้ได้เลยสามเมตรคูณสามเมตรนะครับ เลี้ยวมาด้านขวา นี่ก็น่าจะเป็นห้อง ห้องแต่งตัวห้องเก็บเสื้อผ้าได้ ลึกเข้าไปข้างในนู่น เป็นห้องน้ำเรามาดูตรงนี้ต่อนะครับ ตรงนี้คือห้องครัว นี่ นะครับ พอเรามองมานอกบ้านโอ้รถรถเสียงดังนะครับ เรามองมานอกบ้านเป็นไง น่าขายของไหมครับ ขายของสบายเลย เพราะมันติดถนนหลักของบ้านรางสาลี่ ไปอำเภอท่าม่วงเนี่ยครับเนี่ยเส้นหลักเลย เข้าไปดูด้านในกันครับ เพราะว่ามันมีบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับไป แล้วด้านในเนี่ยจะมีบ้านอยู่อีกหนึ่งหลังนะครับ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นสวนย่อมย่อมย่อมแล้วก็มีสระน้ำด้วยนะครับ อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวจะให้มองไป ข้างแปลงที่ดินเรา เป็นไร่อ้อยนะครับ นี่เป็นไร่อ้อยทั้งนั้นเลย รถวิ่งเยอะนะครับนี่ มาตรงนี้ก็มีห้องน้ำอีกนะ อยู่ด้านนอกเนี่ยครับ นี่ อ่ะให้ดูหน้าถนนอีกรอบหนึ่ง เราเดินไปด้านในกันเลยปะ ต้นไม้เขาก็เยอะนะครับ เขาปลูกไว้ ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ประดับ เนี่ยครับ แบบนี้นะเรียงเป็นแถวมาเลย นี่เป็นโรงจอดรถครับ บ้านหลังนี้ล้อมกำแพงไว้ทั้งหมดสามด้านนะครับ ยกเว้นด้านหน้าไม่ได้ล้อมนะครับ นี่ต้นอะไรครับเนี่ย ฝักเบลเลอร์เลย เขาเรียกว่าฝักอะไรอะฟ้าฟ้านี่ครับลิ้นฟ้าหรืออะไรเนี่ยครับ ต้นเบลเลอร์เลย นี่ต้นกระท้อนครับ มีลูกให้แล้วนะ ใช่ไหม นะครับ มีอยู่สองต้นครับนี่ แล้วตรงนู้นต้นมะม่วงนะครับ ที่มีเป็นพุ่มๆน่ะเป็นกำแพงนะครับเขาล้อมไว้ นี่ลงรถนะครับ เดี๋ยวให้ดูบ้านหลังนี้ครับ บ้านหลังนี้อยู่ ข้างในที่เดินเข้ามาเนี่ยครับ จะมีบ้านอีกหนึ่งหลัง นี่ประตูทางเข้านะครับ ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ส่วนตรงนั้นเป็นห้องนอน แอร์เนี่ยมีห้องนั่งเล่นด้วยนะ ตรงนี้ครับ เขาจะปลูกติดกับกำแพงด้านขวามือเลยกำแพงของแปลงที่ดินเนี่ยนะครับ พิงเลยนะครับ พิงกำกำแพงเลย นี่ห้องนอนครับนี่ห้องนอน ด้านหน้าเขาก็จะปลูกกระเบื้องไว้ นั่งเล่นนะครับ ข้างบนเนี่ยเป็นเมทัลชีตหลังคาเนี่ยครับเป็นเมทัลชีต ส่วนข้างบ้านก็ประมาณนี้ครับ นี่คือห้องนอนเนี่ยครับเขาจะชิดกับกำแพงนี้เลย บ้านที่อยู่หลังข้างในนะครับ นี่ แอร์อยู่ตรงนี้ตัวตัวเบลเลอร์เลยครับนี่ อ่าอย่างนี้เลยไป เดี๋ยวผมให้ดูสระน้ำ ที่อยู่ข้างโรงรถและข้างบ้านหลังข้างในนะครับ นี่สระน้ำเนี่ยครับ อยู่ด้านหลังเลย มีปลาเยอะนะครับเนี่ย ปลาตัวเบลเลอร์เลยนะครับ ปลาเขาเลี้ยงไว้เยอะนะครับเนี่ยน้ำไม่แห้งครับบ่อนี้ แต่น้ำเขายุบนะครับ นู่นมองไกลๆนู่นก็เป็นกำแพงล้อมนี่คือด้านหลังของแปลงที่ดินแล้วนะ เขาจะล้อมกำแพงไว้หมดเลย ข้างๆบ้านที่อยู่ด้านในก็จะมี กอไผ่กอใหญ่อยู่กอหนึ่งครับ ติดกับรั้วเลย นี่ ถึงด้านหลังของแปลงที่ดินแล้วนะครับ เพราะมันหนึ่งไร่กว่าๆเองเกือบสองไร่ มันก็เลยเดินมาดูไม่เยอะมากครับ ส่วนข้างหลังแปลงอ่ะข้างหลังแปลงที่ดิน ของเพื่อนบ้านนะครับ นี่ ผมให้ดูอ่า นอกรั้วเรานะครับ นี่ ถ้าเราหันกลับไป หน้าแปลงที่ดินเรา ข้างหลังบ้านนี่ครับ สนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามผมเพิ่มเติมได้นะ หลังนี้นะครับ นี่ข้างหลังบ้านดูสวยไหมล่ะ ล้อมกำแพงหมดเลยนะ แบบนี้เลยครับหลังบ้านออกกว้างๆอย่างนี้เลย หน้าบ้านก็ไว้ขายของหรือว่าทำห้องเช่าก็ได้ ไม่งั้นก็หลังนี้เราก็เอาไว้นอนพัก นะครับ ข้างหน้าก็ทำเป็นห้องเช่า สบายๆเลย มันเป็นธุรกิจอีกอย่างหนึ่งเพราะตรงนี้มี มีคนหาเช่าบ้านกันเยอะเหมือนกันครับ ที่ผมสอบถามนะเพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านเจริญ นะครับ โอเคผมฝากแปลงนี้ไว้ อีกหนึ่งแปลงไว้พิจารณานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ